ครับผมชื่อน้องแผ่นดินครับอยู่กับยายอินดี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ตอนนี้หาโมงแลงแล้วเด้อค่ะเด้อ
พาหลานมาเตะบอล
บ่ เป็นยังไงยาย
เตะบอลกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วเบิด
อ่า
เตะบอล
จังไดเตะบอลบ่โอ้
หลานเตะบอล
อ้าวนี่เป็นลูกบอลเหรอ
ค่ะ
อุ้ยแน่นะคะ
นี่เนี่ย
ดูความน่ารักของยายนะคะ
ช่วยกันเก็บ
นั่น เดี๋ยววันหลังแม่ซื้อลูกบอลมาให้ <laughs> สนุกใหญ่เลยละลูก อ่าทานข้าวเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะ
หนูไม่เอา หนูไม่เอาของเล่น
ยายก็พามาเดินเล่นอ่าตรงสนามหญ้าหน้าแลนด์มาร์กนะคะ
โอ้ ย
อุ้ยนั่น
ยายเป็นคนล่าเริง
น่าดูสิ
เป็นคนชอบสนุก
ยายยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ เลี้ยงหลานก็ นั่น <laughs> นั่น อ่าวันหลังแม่จะซื้อลูกบอลมาให้ลูก
ได้
นั่นนั่นดินดินลูก ดินครับ
นั่นนั่นดินดินดินถ่ายคลิปถ่ายคลิป
น้องดิน ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ทำอะไรอะครับ อุ้ยจะไม่คุณแม่เหรอลูก อุ้ยอุ้ยยายยายยายอ่ะ อืม
มาทีนี้มา
นะ
มาดินดิน
ไปลูกไป
นู่นนู่นนู่นเก็บใส่เร็ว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 หนูเก็บใส่นะคะ
นู่นนู่นนู่นนะคะ ฝึกให้เขา อ่าฝึกให้เขาเดินเนาะยายเนาะ
จ้า
ในที่ที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็
ใช่ ลมก็ไม่ต้องกลัว
อ่าลมก็ไม่ต้องกลัวเพราะลมใส่หญ้าเนาะยายเนาะ มันบ่เจ็บปานใด
เลี้ยงเบิดมือยาย
และอีกอย่างตรงนี้มันบ่มีรถ
ยายเลี้ยงเบิดมือบ่เคยเจ็บตัว
นั่น เห็นไหมยายเขาดูแลดีประคบประหงม
นะระระวังอย่างดีนะ
อ่า
<coughs> แบบว่า
บ่มีไห้จักเทื่ออยู่กับยายอยู่กับแม่เจ็บโตตลอด <laughs> นั่นใส่ทำอะไรครับ อุ้ยยิ้มหน่อยแผ่นดินทุกครับหน่อยสิลูก ทุกครับทำยังไงเนาะทุกครับทำยังไงลูก น้องดินน่า <laughs> อุ้ย
เล่นอย่างใหญ่
ทำอะไรอย่างนั้นน่ะลูกอุ้ยดู นั่น
งัดทางงัดทางงัดทางงัดนั่นนั่นนั่น
นั่น นั่น <laughs> อายายยายทำใหม่สิเต้นร้องเพลงให้หลานเต้นสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำยังไงลูก
อ่ะอ่ะอ่ะงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
อ่ะ ทำยังไงลูก
ลุกขึ้น
<laughs>
อ่ะอ่ะหนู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 เอาใส่เอาใส่เก็บใส่นะคะ
สมเป็นอินดี้จริงๆนะคะดูดูดูสีผม
ใส่นะคะ
แบบจ๊าบ
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้จังหวะก่อน
อ่ะงานทำงานให้ดูหน่อยนะคะ
งัดทางงัดทางงัดทาง งัดทางงัดทางงัดทาง
<laughs>
แล้วหนูแก๊กแก๊ก
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็เล่นของเพิ่นตามอัธยาศัยค่ะ
เป็นดินเป็นดิน
ช่วงนี้อ่า ปิดฟาร์มนะคะ ปิดร้าน ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ แล้วก็ปิดปรับปรุงร้านด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ เด้อ ช่วงปิดร้าน น่าจะถึงสิ้นเดือนเลยล่ะค่ะ สิ้นเดือนมกราคมหกสี่นะคะ ช่วงนี้ยัง
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
มีข่าวแพร่ระบาดของโควิดอยู่
งัดทางงัด
ทางร้านก็เลยปิดฟาร์มก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้ ของไวรัสนี้พูดผิด อ่ะ น้องแผ่นดินครับ
เอาคุยหน่อยครับงัดทางงัดทางงัดทางงัด
อุ้ยสนุกสนานดูพัฒนาการต่อนะคะ
งัดทางงัดงัดทางงัดก่อน
อุ
กำลังเพลิ้น
ยสนุกใหญ่เลย
ไม่เอาเลย กำลังสนุกสนาน
นี่นะคะ อยู่ติดริมถนน รถก็ไปมา
จ้า เราเราต้องรัก
เรื่อยๆนะคะ
ไม่งั้นเจ็บ
นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ น่ามาเที่ยวไหมครับเนอให้น้องแผ่นดินเล่นอยู่บนสนามหญ้านะคะล้มจะได้ไม่เจ็บเนาะดินเนาะ น้องแผ่นดินก็เริ่มโตรู้เรื่องบ้างแล้วนะคะขวบสองเดือนครึ่งแล้ว ฮะไหนไหนดูน้องหน้าใกล้ๆหน่อยสิอ่ะดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ ไหนครับไหนครับนั่นอันน่ะอันน่ะ แล้วครับ สนุกไหมครับนานเอามาเล่น ปล่อยให้เขาเล่นตาม ตามอัธยาศัยนะคะ อืมอืมอืม อืม
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
อ่ะ
งัดทางงัดเร็ว
แล้วถ้างั้นหน่อยทำยังไงลูก
หมดทางงัด
อ่ะเพิ่นก็เล่นของเพิ่นนะคะ
จังหวะจังมวนไหล
แต่ว่าก็ บ่บ่อยู่บ่เซานะคะบ้านเฮาว่า แต่ก็ต้องคอยระวังเพิ่น แม่นบ่ยาย
จ้าของพ่อระวัง
อืมหลานกินข้าวเก่งบ่
โอ้ยหมดถ้วย
หมดถ้วยเลยเหรอกินข้าวกับอะไรวันนี้
วันนี้กินกับปลาทูเข่งละห้าสิบบาทนะคะ
เหรอปลาทูเหรอ โอ้โห กินหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ
อุ้ยเก่งจังเลย เก่งทั้งยายทั้งหลานเลย
กินข้าวเก่งถ้าแม่ป้อนไม่เอา
เออ
อยู่ใกล้แม่ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรออยู่ใกล้แม่สิบ
ง่อแง่
งอแงทันทีนะคะ
ความง่อแง่จะเกิด
อ่า
ไปตรงนู้นไป
ยายก็ว่าอยู่อยู่กับยายง่ายๆบัด พอเจอหน้าแม่เอาแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเพิ่น สิให้แม่ อุ้มอย่างเดียว ไปลูกไป นะครับ
โอ้ เอาเอาเอา
วันนี้อากาศเริ่มอุ่นนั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 ่นปล่อยระวังหัวนะคะเวลา <laughs> ไม่เอานะครับไม่เอานะครับไปไปไป
หลักการวิธีเอาเด็ก
<laughs> ไปไป นั่นโอ้เห็นแม่แล้วเป็นแนวนี้ไม่ทำไม่ทำยายครับไม่ทำยายนะโอ้มามามาไม่พาไปนนนไปเตะบอลเตะบอลเตะบอลนะครับไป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 
ในไหน ของแง่ เด็กบอล
ปกติจะเลี้ยงง่ายแต่ที่นี่เพิ่นเห็นแม่นะคะเพิ่นก็เลยแบบว่า อยากมาหาแม่เนาะอ่าเร็ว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  อ่า นะ แล้วลูกเหรอนั่น <laughs> เออ เก่งจังเลยนั่นอุ้ย
ไปหากันแล้วเร็วเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็วลูก
เจ้านั่นนั่น
นั่น
เอาเด้อ
เร็วเร็วครับน่า อุ้ยเนี่ยว่าจะมาหาแม่โอ้มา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  มาอ่ะเดี๋ยวให้ยายถ่ายคลิปให้ เออเออเออยายอยู่นิ่งๆเดี๋ยวนุชไปเอาหลาน
ไปคุณบ่ อืม เออ
มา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 เข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย ถ่ายอ่ะตอนนี้ให้ยายอินดี้ถ่ายให้นะคะเขาก็จะอยากอยู่กับแม่อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยว
เห็นแล้ว
ยิ้มหวานเด้อ
สวัสดีครับ
ใช่เห็นคนนะยาย
หนูทำอะไรคะ หนูไปเล่นกับแม่เหรอ
<laughs> น แน่แน่ไปไหนไปไหนมานี่มานี่แผ่นดินแผ่นดิน อ่ายายไทยเห็นหลานด้วย เออนั่น นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยนะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยครับ
เออโอ้ยเสือเหลืองขาวหลาย
แน่ยาย
เป็นดินขาวหลายเว้ย บ่ไหวบ่ไหวคันบ่ติง
ไป ยายโอ้ยยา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 ยให้อ่ะให้ยายเป็นคน ดูแลน้องดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายเอง นะครับอ่า อ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนลูก
แม่นแม่นแม่น
เริ่มจะงอแงแล้วอ่ะทุกครับก่อนเท่าครับก่อนปิดคลิปก่อน
ดูครับดูครับดูก่อน
เร็ว บ่เอาละยายบ่เอาละยาย
บ่เอา
ยายนำหลานไป อ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเพิ่น
งอแง
เพิ่นเริ่มจะงอแงละ
งอแงแล้ว
อ่ะทุกครับก่อนน้องทุกครับก่อนเร็ว
อ่ะทุกครับทุกครับสวยๆเลย
ทุกครับก่อนทุกครับก่อนอุ้ยอุ้ยเอามา
อ่ะทุกครับเออ
อ่ะทุกครับทุกครับอ่ะยายอยู่นิ่งๆอ่ะบ๊ายบายทุกครับอีกรอบหนึ่ง
อู้บ๊ายบา ยบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย ส่งจูบส่งจูบ
โอ้ยเก่งจังเลย
อ่ะอ่ะทุกครับอีกทุกครับสูง
สั่งได้อ่ะทุกครับอีกรอบโอ้ยเก่งครับนั่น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 เก่งมากครับ
บ๊ายบาย